สิ่งที่สำคัญกว่าการที่เราจะถามว่า เราจะกลืนแร่ดีหรือเปล่า เราควรจะถามตัวเองก่อนว่าเรารู้หรือยังว่าการกลืนแร่มันคืออะไร มีข้อดีอะไรบ้าง แล้วก็มีผลข้างเคียงอะไรบ้าง การกลืนแร่เนี่ยมันเป็นหนึ่งในวิธีการที่เขาใช้รักษาไทรอยด์มาก็นานแล้วเนาะ มันก็คือการที่เรากลืนแร่รังสีไอโอดีนนะคะ รังสีพวกนี้มันจะไปจับที่ต่อมไทรอยด์เนาะ แล้วก็ทำให้ต่อมไทรอยด์ของเราฝ่อลงค่ะ คุณหมอมักจะใช้รักษาคนที่มีอาการไทรอยด์เป็นพิษ หรือไทรอยด์สูงในกรณีที่อาจจะรักษายากนะคะ รักษามานานแล้ว หรือแบบเป็นหนักมากๆ หรือเป็นมะเร็งไทรอยด์ค่ะ พวกนี้ก็เป็นเคสที่ต้องใช้การรักษาแบบเร่งด่วนนะ การกลืนแร่ก็อาจจะตอบโจทย์พวกนี้ค่ะแต่ทีนี้การกลืนแร่มันก็มีข้อเสียของมันนะคะ หรือมีผลข้างเคียงอะส้มจะบอกมีผลข้างเคียงดีกว่า มันไม่ใช่ข้อเสียเนาะ ผลข้างเคียงของการกลืนแร่ก็คือ การที่ต่อมของเราฝ่อลงอะค่ะ มันก็อาจจะมีโอกาสที่จะทำให้ต่อมของเราไม่สามารถผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่ามีหลายๆเคสมากที่ไปกลืนแร่มาแล้วต้องกินยาเสริมฮอร์โมนไทรอยด์ไปตลอดชีวิตเนาะ เพราะว่าไทรอยด์เขาต่ำนะคะซึ่งฮอร์โมนไทรอยด์เป็นฮอร์โมนที่สำคัญมากค่ะ ขาดไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นห้ามลืมกินยาเด็ดขาดนะคะ คนที่เป็นไทรอยด์ต่ำไปแล้ว ถ้าถามส้มเอาแบบตรงๆว่าเราควรจะกลืนแร่ดีไหมเนี่ย ส้มก็บอกว่ามันก็เป็นอีกทางเลือกนึงนะคะ ที่เรายังเก็บไว้อยู่นะ เรายังแบบไม่ได้บอกมันแย่หรือแบบมันไม่ดี แต่ว่า เรามาดูก่อนว่าเรายังสามารถใช้วิธีการอื่นนะคะ ที่มันบำบัดสุขภาพของเราโดยที่อาจจะไม่ต้องไปแบกรับความเสี่ยงของการที่เราจะต้องกินยาไปตลอดชีวิตซึ่งส้มเชื่อว่ามันไม่ใช่เป้าหมายของหลายๆคนเนาะ เราอยากที่จะรักษาไทรอยด์เพราะเราอยากหยุดกินยาใช่ไหมคะ บางคนที่ยังอาการไม่หนักมาก หรือยังคิดว่าเรายังพยายามไม่พอนะคะ เรายังพอที่จะปรับพฤติกรรมสุขภาพตัวเองได้แบบยังพอปรับเรื่องของการกินอาหารนะคะ เรื่องการพักผ่อน หรือเรื่องการจัดการความเครียดนะ แล้วก็ลองใช้สมุนไพรเข้ามาบำบัดสุขภาพเราช่วยทำให้สุขภาพไทรอยด์ของเราดีขึ้นเนี่ย ถ้าเรายังพอที่จะมีเวลานะ แล้วอาการมันไม่ได้หนักมากเนี่ย ส้มอยากให้ลองทำก่อนค่ะ เพราะฉะนั้น แล้วแต่เนาะ เราก็ลองชั่งน้ำหนักดูค่ะว่าเราอยู่ตรงไหนนะ คุณพร้อมที่จะรับความเสี่ยงหรือเปล่า หรือว่าอยากลองใช้อีกวิธีนึงนะ วิธีธรรมชาติบำบัดในการปรับสุขภาพดูก่อน ดูว่าเราจะตอบสนองดีไหม ถ้าร่างกายเราตอบสนองดี ก็แปลว่าเรารักษาถูกจุดนะ พอเรารักษาถูกจุดคุณก็อาจจะมีโอกาสไม่ต้องกลืนแร่เลยก็ได้ค่ะถ้ามีคำถามอะไรหรือ อยากปรึกษาส้มเพิ่มเติมเกี่ยวกับการกลืนแร่นะคะ ก็ inbox มาหาส้มได้ค่ะ เดี๋ยวส้มก็จะอยู่ช่วยตอบให้นะคะ